พบกับผมหนึ่งนาคาอีกเช่นเคยครับใน อัปเดตวันนี้ทำสีปู่องค์ดำกับย่ามณีจันทรานะครับ ที่วังแสนมนตรานะครับอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหนะครับ ปู่เราก็ ดุเข้มเต็มพลัง อือหือ กินนี่เมาได้เลยนะ <laughs> กิน กินแบบกินสี นะครับ ทักทายทุกคนเลยในไลฟ์สดนี้นะครับ สวัสดีชาวคนหัวหน้าทุกคนนะครับ มาดูวังพญานาคหนึ่งนาคาวันที่สองนะครับ อันนี้วันที่สองแล้วนะครับ ในการเขาเรียกว่า อัปเดตนะครับ งานสร้างพญาดำแสนสิริจันทราแล้วก็ ย่ามณีจันทรานะครับ ที่นี่ตั้งอยู่ที่บ้านเหล่าเจริญนะครับตำบล เมืองเดชอำเภอเดชอุดม นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นวังพญานาคของ หนึ่งนาคานะครับ แล้วก็อาจารย์เจแสนมนตราจิตสื่อยานนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทีมช่างเรากำลัง เคลือบสีปูอยู่ นะครับ ก็โอ้โหนะครับ ดูแล้วแบบ วันนี้แบบมีมนต์ขลังมีมิติ นะครับค่ำๆบรรยากาศ เย็นๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลย ทักทายยามเย็น ยามเช้า เออ ยามเย็น นะครับ ทักทายยามเย็นครับ ทักทายพี่ๆทุกคนเลยครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมหนึ่งนาคานะครับ แล้วก็ วังแสนมนตรานะครับ มาอัปเดตงาน ทำสีนะครับ สีนาคราชที่ วังแสนมนตรานะครับลานธรรมองค์ดำแสนสิริจันทรา แล้วก็ย่ามณีจันทราสาธุพี่หนึ่ง สาธุครับ สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนในไลฟ์สดนี้ ครับ เดี๋ยวพาเดินชม สวยมากนะครับโขดหินก็แบบโอ้โห สวยมากนะครับ เป็นการลงสีที่แบบ อื้อหือ สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตเป็นวันที่ วันที่สองของการไลฟ์สดนะครับ ก็ใครที่อยู่ในไลฟ์ก็ทักทาย กันด้วยนะครับ ทักทายกัน เข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ ทักทายทุกได้ทุก อือหือ หนึ่งก็จะเวียนหัวแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ สวัสดีค่ะคุณเนืองสวัสดีครับ คุณชีวิตเรียบง่าย สวัสดีครับ อันนี้เราอยู่ที่วังแสนมนตรา วังพญานาคหนึ่งนาคานะครับ แล้วก็อาจารย์เจแสนมนตราจิตสื่อยาน นะครับ เขาบอกว่าหนึ่งนาคามีวังพญานาคตั้งอยู่ที่ ชื่อว่าวังแสนมนตรานะครับ บ้านเหล่าเจริญ ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นสถานที่ที่สร้างไว้ให้ลูกหลานพญานาคนี่เขาได้เข้ามาสวดมนต์นะครับ มาบูชา โดยเฉพาะสร้างองค์ดำกับย่ามณีจันทรานะครับ วันนี้ช่างก็ กำลังลงสีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ทักทาย ทักทายตอน เช้าๆนะครับ <chuckles> ทรงผมหนึ่งก็เหมือน คนสมัยโบราณจังงั้นครับ หนึ่งก็เหมือนคนแบบโบราณจริงๆนะครับ เมื่อวานเขาก็พาหนึ่งไปตัดผมมาแบบเขาก็ให้หนึ่งเป็นทรงแบบพวก บางระจันอะไร <laughs> นะครับ ทักทายพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้บรรยากาศดีๆครับ อยู่กับผมหนึ่งนาคาในช่วงเย็นๆ แล้วก็ ดูบรรยากาศทำสีปู่องค์ดำไปด้วยนะครับ แล้วก็ย่ามณีจันทรา นะครับ ที่วังนะครับ ใครที่ อยู่ในไลฟ์ก็ทักทายกันมาได้นะครับ อืม มันไลฟ์แบบ เดี๋ยวนี้ YouTube เนี่ยมันดีนะครับ มันไลฟ์สดได้แล้วนะครับ ดีใจมากเลย เพราะว่าจะได้มาไลฟ์สดทุกวันนะครับนะครับ ก็ วังปู่ย่าเราก็เดี๋ยวพา เดี๋ยวพี่เขาลงสี นะครับ ก็ <coughs> น่าจะเริ่มไม่ไม่โอเคแล้วนะหนึ่ง นะครับ เพราะว่าหนึ่งเริ่มแบบเหม็นสีมาก <chuckles> เริ่มเหม็นสีมาก นี่นะครับ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช องค์เจ้าย่ามณีจันทราที่ วังแสนมนตรานะครับ ใครที่ ยังไม่เคยมาที่นี่ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับสายยานนาคราชทุกคนเลยนะครับ นะครับ ยินดีต้อนรับ สายยานนาคราชทุกคนเลย นะครับ ก็โอ้โห ดุดันเข้มขังมีพลัง เพิ่นแล้ว <laughs> นะครับ มีย่ามณีจันทราเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ องค์ท่านย่ามณีจันทรา นะครับ วังแสนมนตรานี่ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเดชนะครับ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วังพญานาคของหนึ่งนาคาเองนะครับ แล้วก็อาจารย์เจแสนมนตราที่บอกว่าหนึ่งนาคาหายไปไหนไม่ทำรายการ เพราะว่ากำลังซุ่มสร้างวังพญานาคอยู่นั่นเอง <laughs> นะครับทำวังเสร็จก็จะไปทำรายการต่อนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์นี้ สวัสดีครับ ทักทายทุกคนหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยครับ ครับ โอ้ สี กลิ่นสีแบบ แรงมาก เดี๋ยวหนึ่งต้องไปหาน้ำกินก่อนนะครับ อื้อหือ กลิ่นสี กลิ่นสีนี่แรง แรงมากๆ ท่าน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ ในไลฟ์สด โอ้โห หลบกินสีก่อน ไม่ไหว Oh my god.